พี่คราว นี่ก็นานเหลือเกินแล้วที่เราคบกัน เมื่อไหร่พี่จะมาขอน้องแต่งงาน
เนี่ยพี่ว่าหาว่าจะหาวิธีไหนดีว่าจะเอาตังค์มาขอทองกวาว
ได้น้องรอพี่คราวนะ
ได้จ้ะ
พี่คราวอย่าทิ้งน้องนะ
พี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอน
โอเคพี่คราว
แช่งแช่งให้เตือนให้เตือนได้รู้ว่าเราน่ะมีรถแช่งแช่งให้เตือนเราใส่ต่อสู้แนวบิดให้มันหมดแช่งแช่งให้เตือนแล้วไปยกล้อให้แลว่าเราสดแล้วว่าสุดยอดทางเท้า
ทองกวาว ทำไมเจ้ามานั่งตรงนี้ เจ้าต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ทองกวาวเดี๋ยวพี่ก็จะหาเงินไปขอนะน้องโชคดีน้อง
ถ้าเองอยากได้ลูกสาวข้าเองต้องหาตังค์มาสิบหมื่น
ลูกรักเขาแม่หา เขาอยู่ในสองแววตา หนึ่งหัวใจและจิตวิญญาณลูกหลานรักเขา
เฮ้พี่พันปรือ
พี่ เครียด ไม่รู้เยียวตังไหนไปขอทองกวาวดี
เอาแบบนี้เดี๋ยวหนุ่ยให้คำปรึกษาเดี๋ยวไปกับหนุ่ยทางนู้นเดี๋ยวหนุ่ยจะให้ให้คำปรึกษาพี่เอง
แต่ว่าพี่มีอยู่พันเดียวนี่น้องตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวนี้
ไม่ปรือพันเดียวนี่เหลือลุย ไปกันเลยพี่ไปตามน้องมาเฮ้พี่ถ้าอยากมีเงินมาขอเมียต้องมาที่คูโบต้ามิตรแท้นครศรีดาวเริ่มต้น
ได้ได้
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยต่ำสุด หนึ่งจุดเก้าเก้า ส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนบาทผ่อนนานแปดปี
ก็ได้ออกรถขุดกับคูโบต้าแล้ว รถขุดคูโบต้ามิตรแท้ออกง่ายทีนี้เราจะได้ไปหาตังค์ขอทองกวาวกันไปกัน ออกรถขุดกับคูโบต้ามิตรแท้
น้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยและแต่งชุด
คูโบต้ามิตรแท้เคียงข้างสร้างอนาคต